สะพานเนรมิต นานมาแล้วที่เมืองแห่งหนึ่ง ซึ่งในตอนนั้นยังมีคนอาศัยอยู่ไม่มากนัก มีหญิงชราผู้หนึ่ง นางอาศัยอยู่คนเดียว บ้านของนางอยู่ทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำ นางไม่มีลูกหลานหรือแม้แต่ญาติมิตร นางใช้ชีวิตอยู่ในกระท่อมเล็กๆแต่เพียงผู้เดียวมานานแสนนานแล้ว ในทุกๆวัน แม่เฒ่าจะไปนำเหยือกน้ำดินเผา ไปรองน้ำดื่มที่น้ำพุ ซึ่งตั้งอยู่ทางฝั่งขวาของแม่น้ำ เพื่อใช้ในการดื่มกิน และเผื่อไว้สำหรับใครไปใครมา และน้ำพุแห่งนี้ ใครก็ตามที่ได้ดื่มกิน ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไร ก็สามารถหายได้ แต่จะสามารถเก็บไปดื่มได้เพียงวันละครั้งเท่านั้น และก็มีเพียงแม่เฒ่าคนเดียวเท่านั้น ที่สามารถไปตักใช้น้ำพุนี้ได้ เพราะเหตุที่ว่านางเคยได้รับพรอันวิเศษของเทพเจ้าแห่งสายน้ำ เย็นวันหนึ่งในฤดูใบไม้ร่วง อยู่ดีๆ ก็เกิดพายุพัดกระหน่ำบนภูเขาอย่างหนัก จนต้นไม้เอ็นเอียงแทบติดพื้นดิน ฝนที่กระหน่ำลงมามากเกินปกติ ทำให้แผ่นดินเริ่มอุ้มน้ำไม่ไหว และในที่สุดน้ำฝนที่ตกลงมา ก็เริ่มขุดรากถอนโคน และดันต้นไม้ใหญ่บนฝั่ง พัดพาลงไปสู่ที่ต่ำ ทำให้เกิดน้ำป่าไหลบ่าอย่างรวดเร็วและเชี่ยวกราก ซึ่งพายุนี้ก็โหมกระหน่ำตลอดทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้น แม่น้ำก็กลับสู่ระดับปกติ แต่ไม่มีสะพานที่จะข้ามไปอีกฝั่งแม่น้ำแล้ว เมื่อแม่เฒ่าออกจากบ้านพร้อมกับเหยือกน้ำ นางก็ต้องร้องไห้คร่ำครวญ นางร้องไห้พลางพูดไปว่า ข้าแต่เทพพยดา ข้าพระองค์จะทำอย่างไรดีล่ะ เมื่อไม่มีน้ำจะดื่ม เทพแห่งสวงสวรรค์โปรดมาช่วยข้าพระองค์ด้วย พระองค์ก็ทรงทราบดีว่า ข้าพระองค์ไม่อาจจะมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่มีน้ำพุนี้ พูดจบนางก็นั่งเสียใจอยู่ตรงนั้นคนเดียว เจ้าปีศาจซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดพายุเมื่อวันก่อน ที่บังเอิญผ่านมาทางนั้นพอดีได้ยินเข้า ก่อนที่มันกำลังจะกลับไปยังที่อยู่ของมัน มันก็แซงทำท่าซื่อๆ เหมือนไม่มีอะไร แล้วก็พูดขึ้นว่า เจ้าต้องการสะพานอันใหม่ใช่ไหม ข้าจะสร้างสะพานอันใหม่ให้เจ้าในเวลาไม่กี่อึดใจ แต่มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งว่า อะไรล่ะ โปรดบอกมาเถอะ วิญญาณของผู้ที่ข้ามสะพานนี้เป็นคนแรกจะต้องเป็นของข้า ซึ่งวิญญาณที่ปีศาจอยากได้ก็คือวิญญาณของแม่เฒ่า เพราะเจ้าปีศาจอยากจะได้สิทธิในการใช้น้ำพุวิเศษแห่งนี้ หญิงชราได้ฟังแล้วก็นิ่งๆ นางค่อยๆเอามือไปมวยผมของนาง และครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง แสงอาทิตย์ที่ขึ้นมาจากขอบฟ้าก็เริ่มร้อนจ้า จนทำให้นางรู้สึกกระหายน้ำมากๆ ในที่สุดนางก็ตอบไปว่า ทำสะพานไปเถอะ แล้วเรื่องข้อตกลงเราค่อยว่ากัน เจ้าปีศาจได้ยินแล้วก็ตอบว่า ไม่หรอก เจ้าต้องตกลงก่อน ได้ ข้าตกลง ทันทีที่ได้ยินหญิงชราตอบเช่นนั้น ปีศาจก็ดีดนิ้วที่มีแต่เส้นเอ็นของมัน เสียงดังเหมือนเสียงไม้กระทบกัน ทันใดนั้นเอง พวกปีศาจน้อยก็มาจากทุกสารทิศ พวกมันมากันเป็นจำนวนมาก และเริ่มลงมือทำงานอย่างคล่องแคล่ว จนสามารถสร้างสะพานให้เสร็จภายในเวลาไม่กี่อึดใจ และที่สำคัญ สะพานนี้เป็นสะพานหินที่สวยงามมาก และน่าจะทนต่อความรุนแรงของน้ำป่าที่ไหลเชี่ยวกรากได้ อีกทั้งจะมีประโยชน์มากมายสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมา เจ้าปีศาจพูดขึ้นว่า นี่ไง เห็นไหมว่าข้าทำได้ และข้าก็รู้จักรักษาสัญญา และเจ้าพวกปีศาจแรงงานก็หายวับไป เจ้าปีศาจนั่งลงข้างๆหญิงชรา และรอให้พระอาทิตย์แผ่แสงแรงกล้าขึ้นเรื่อยๆ หญิงชราเองก็รู้สึกกระหายน้ำมากขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นนางก็ยังคงนั่งนิ่งอยู่บนม้าหิน หันหลังให้หน้าบ้านของนาง แล้วสักพักนางก็พูดพึมพำว่า ดีแล้ว นี่เป็นสะพานที่สวยงามมาก ข้าไม่เคยเห็นสะพานที่ไหนสวยขนาดนี้มาก่อน เหลือเพียงรอดูว่าใครจะข้ามสะพานเป็นคนแรก เจ้าปีศาจรู้ดีว่าความกระหายน้ำเป็นสิ่งที่ยากจะทน มันก็อดทนเฝ้าดูหญิงชราด้วยหางตา และรู้สึกดีใจมากที่เห็นนางมีเหงื่อเม็ดๆเริ่มผุดออกมา มันใช้เวลารอคอยผ่านไปเกือบครึ่งวัน และทันใดนั้นหญิงชราก็พรวดพราดลุกขึ้น เจ้าปีศาจดีใจที่ได้เห็นนางเดินตรงไปที่สะพาน จึงมองตามไป แต่เมื่อไปถึงริมฝั่ง นางหยุดแล้วหมอบลง นางบีบเสียงเล็กๆของตนเองให้อ่อนหวาน แล้วส่งเสียงว่า เจ้าเหมียว เจ้าเหมียว เจ้าเหมียวเอ๋ย มานี่เร็วลูกรัก ขณะนั้น เจ้าปีศาจเห็นแมวแก่ๆตัวหนึ่งกำลังเดินงอกๆแงกๆโซเซอยู่ทางฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ และกำลังเดินตรงมาที่สะพาน เจ้าปีศาจถลาออกไปแต่ก็ช้าไปแล้ว เจ้าแมวได้กระโดด 2-3 ทีก็ข้ามสะพานมาได้ มันได้มาคลอเคลียขาของแม่เฒ่า ซึ่งนางก็หัวเราะพลางพูดขึ้นว่า ไง เจ้าได้รับค่าสร้างสะพานแล้วนี่ วิญญาณแมวตัวนี้ดีไหมล่ะ เจ้าปีศาจซึ่งไม่ทันได้คิดก็ต้องถลึงตาด้วยความคาดไม่ถึง แทนที่มันจะได้วิญญาณของมนุษย์ แต่ก็ต้องเดินคอตกจากไปโดยนำวิญญาณแมวแก่ไปด้วย เรื่องช่างตัดรองเท้า การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่เมืองแห่งหนึ่ง มีทะเลสาบแห่งหนึ่งที่สวยงามมาก และน้ำในทะเลสาบแห่งนี้ แม้จะอยู่ในเขตหนาว แต่มันก็ไม่เคยเป็นน้ำแข็งเลย แม้ว่าอุณหภูมิจะลดต่ำลงมาก หรือแม้ว่าริมฝั่งจะปกคลุมด้วยน้ำค้างแข็งหรือหิมะก็ตาม ริมทะเลสาบแห่งนี้มีชายหนุ่มคนหนึ่งตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่ เขาเป็นคนที่มีสติปัญญาและขยันขันแข็ง แต่เขาก็มักจะทำอะไรด้วยความมั่นใจ ซึ่งบางทีก็อาจผิดแปลกจากจารีตประเพณีไปบ้าง และเนื่องจากชาวบ้านทุกคนต่างเคร่งครัดในหลักปฏิบัติของจารีตประเพณี ชาวบ้านจึงไม่วางใจชายหนุ่ม และมักจะคอยดูแคลนเขาอยู่เป็นประจำ แม้แต่แม่ของเขาเอง แม่พูดกับเขาเสมอว่า คอยดูเถอะ วันหนึ่งเจ้าจะพบปีศาจ และถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มาช่วยเจ้าละก็ เจ้าก็คงไม่รอดแน่ ชายหนุ่มได้ยินแล้วก็เบ้ปากและยักไหล่ และเขาก็ได้แต่หัวเราะ ชายหนุ่มคนนี้เขามีอาชีพเป็นช่างรองเท้า และทำงานตลอดวันในร้านเล็กๆ ซึ่งมีหน้าต่างหันไปทางฝั่งที่เลียบทะเลสาบ เป็นเพราะเขาสามารถทำรองเท้าหนังได้อย่างดี และสวยงามมาก ทั้งยังแข็งแรงทนทานอีกด้วย เขาเย็บรองเท้าด้วยเชือกชุบยางสนอย่างดี ซึ่งมักจะมีคนจากแดนไกลมาให้เขาตัดรองเท้าให้ เมื่อเป็นเช่นนี้ เขาจึงไม่สนใจเรื่องโชคลาภวาสนาหรือเทพเจ้าใดๆ เพราะถึงอย่างไรเขาก็มีฝีมือตัดรองเท้าได้ดีกว่าใครๆอยู่แล้ว และสามารถเลี้ยงชีพตนได้ เช้าวันหนึ่งในฤดูหนาว ขณะที่ลมหนาวพัดบนผิวน้ำทำให้เกิดคลื่นซึ่งมองเห็นเป็นปุยไอน้ำสีขาว เขาได้เห็นเรือสีฟ้าลำยาวแล่นเลียบอยู่ตรงหน้าร้าน มีคนเรือกำลังนั่งพายเรือ และกำลังมุ่งตรงนำเรือใกล้เข้ามา เมื่อใกล้จะจอดท่า บนเรือนั้นมีหญิงสาวเลอโฉมนางหนึ่ง นางกำลังจะลงจากเรือและตรงมายังร้านของเขา แววตาของนางบริสุทธิ์ ผมประกายสวยงาม และรูปร่างอรชรนี้ทำให้ช่างตัดรองเท้ารู้สึกหายใจหายคอไม่ค่อยออก และหัวใจเต้นแรงขึ้น เป็นเพราะว่าหญิงสาวคนนี้เป็นคนในฝันที่เขาเอื้อมไม่ถึง เมื่อหญิงสาวผู้นี้ผลักประตูร้านเข้ามา เขาก็ต้องตกตะลึงจนเกือบจะลืมกล่าวคำทักทาย หญิงสาวบอกกับเขาว่า เธอเป็นทายาทคนเดียวของขุนนาง ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินทั้งหมดที่อยู่ตรงข้ามของทะเลสาบ และที่เธอมาที่นี่ก็เพื่อให้เขาได้วัดเท้า เพื่อเธอจะได้สั่งรองเท้าหุ้มข้อสัก6คู่ และรองเท้าแตะสานหลายคู่สำหรับฤดูร้อน ช่างรองเท้าเอง ซึ่งมีงานล้นมืออยู่ ก็สงสัยอยู่ว่า เขาจะทำอย่างไร จึงจะทำงานทั้งหมดนี้ได้สำเร็จภายในเวลาอันสั้น แต่ความตื่นเต้นก็ทำให้เขาพูดไม่ออก และเมื่อเขาสรรหาถ้อยคำได้แล้วจึงเอ่ยขึ้นว่า ท่านผู้หญิงคนสวย ข้าจะทำทุกอย่างที่ท่านต้องการ ทายาทสาวของขุนนาง เธอมองเขาพลางยิ้ม และตอบไปว่า ขอบคุณท่านมากๆ ข้าอยากจะใส่รองเท้าใหม่ไวๆแล้ว ขณะที่ชายหนุ่มกำลังตะลึงงัน หญิงสาวก็หยิบเหรียญออกมาจากเสื้อ และยื่นให้เขาพลางอธิบายว่า นี่เป็นเหรียญรูปเทพเจ้าองค์อุปถัมภ์ทะเลสาบแห่งนี้ ข้าให้ท่านเป็นค่ามัดจำไว้ก่อน และด้วยที่ท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถ ไม่มีใครเทียบได้ ข้าอยากจะผูกมิตรกับท่านไว้ ข้าขอชวนท่านไปร่วมพิธีสวดมนต์อ้อนวอนต่อเทพเจ้าตอนเที่ยงคืนวันพรุ่งนี้ ช่างรองเท้ายังไม่ทันจะเอ่ยปากพูดอะไร หญิงสาวในชุดผ้าลินินยาวสีฟ้าอ่อน ก็เดินตัวปลิวออกไป เขาได้แต่มองเธอลงเรือที่ค่อยๆแล่นห่างออกไปยังอีกฝั่งหนึ่ง ในเช้านั้นเอง ช่างทำรองเท้าไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแม้แต่อย่างเดียว ถึงแม้เขาจะมีความชำนาญในงานที่ทำ แต่เขาเองก็ต้องเผลอเอาค้อนทุบนิ้วตัวเอง และโดนเข็มทิ่มหัวแม่มือหลายครั้ง เพราะในใจมัวแต่คิดว่า โอกาสของเขามาถึงแล้ว แต่เป็นเพราะเขาไม่เชื่อในเรื่องเทพเจ้า จึงกลายเป็นว่า ความสุขที่เพิ่งจะเริ่มขึ้น ก็กำลังจะบินหนีเขาไปเช่นกัน แต่ด้วยเพราะเขาเป็นคนจริง จึงไม่คิดจะเสแสร้งทำเป็นศรัทธาในเทพเจ้า เพราะหญิงสาวคนนี้เธอดูบริสุทธิ์ไร้เดียงสา เกินกว่าที่เขาจะกล้าหลอกเธอและหลอกตัวเองด้วย ในวันนั้นเวลาก็ผ่านไปอย่างเชื่องช้า ช่างทำรองเท้าก็นั่งเศร้าสร้อยหงอยเหงา และขณะที่ดวงตะวันกำลังจะลับภูเขาไป ลมกลางคืนก็เริ่มพัดในทะเลสาบ เป็นบรรยากาศที่กระอักกระอ่วนใจยิ่งนัก ในที่สุดช่างรองเท้าก็ตัดสินใจ เขาพูดขึ้นว่า พรุ่งนี้ก่อนพิธีตอนเที่ยงคืน ข้าจะต้องนำเหรียญของเธอไปคืน และบอกเธอว่าข้าไม่เชื่อในเรื่องพวกนี้ ในวันรุ่งขึ้น หลังจากพระอาทิตย์พ้นขอบฟ้าไปได้ไม่นาน ก็มีคนแปลกหน้าเข้ามาในร้านของเขา แต่ขณะนั้นชายช่างตัดรองเท้า เตรียมตัวเตรียมใจพร้อมแล้วที่จะออกจากร้าน เพื่อข้ามทะเลสาบไปอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อชายแปลกหน้าเดินเข้ามาในร้าน ช่างตัดรองเท้าก็พูดขึ้นว่า ถ้าจะมาให้ข้าตัดรองเท้าแล้วก็สายเกินไปเสียแล้ว ไว้กลับมาใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกัน ชายแปลกหน้าเปิดเสื้อคลุมสีดำที่ปกปิดร่างกายอันผ่ายผอม และเปิดหมวกขึ้น ชายแปลกหน้าคนนี้มีจมูกยาวและหน้าตาอัปลักษณ์ กระบอกตาของเขาประกายลุกโชนดุจถ่านในกองไฟ เขาหัวเราะเสียงดังจนทำให้บ้านสั่นสะเทือน ประหนึ่งพายุพัดโหมกระหน่ำ ช่างตัดรองเท้าเมื่อได้เห็นหน้าชายแปลกหน้าก็ต้องตกใจ เขาได้ถามขึ้นว่า ท่านเป็นใครกัน ท่านมาจากไหน ชายคนนั้นพูดว่า เฮ้ย ข้าคือปีศาจ วันนี้ข้ามาพบเจ้าด้วยเจตนาดี โปรดนั่งลงแล้วฟังข้าก่อน ช่างรองเท้ากำลังเสียขวัญ เมื่อตั้งสติได้แล้ว จึงนั่งลงบนเก้าอี้ที่เขาได้ใช้นั่งทำงาน ในขณะที่เจ้าปีศาจได้ไปนั่งที่ขอบเตาผิง มันไม่ยอมละสายตาจากชายช่างตัดรองเท้าเลย มันจ้องตาไป พร้อมกับกำถ่านที่ร้อนระอุไว้เต็มสองมือแล้วก็เอาใส่ปาก เคี้ยวเหมือนกำลังเคี้ยวลูกกวาด เมื่อมันกินถ่านเข้าไปได้ประมาณ10 ก้อนแล้ว จึงเทกระป๋องกาวเดือดๆเข้าปากพรวดเดียวเพื่อดับกระหาย แล้วเจ้าปีศาจก็พูดขึ้นว่า ของพวกนี้ช่างอร่อยดีเหลือเกิน เจ้าไม่ลองสักหน่อยหรือ ช่างรองเท้าสั่นหัวปฏิเสธ เจ้าปีศาจก็ตบมือพอใจ และมันก็พูดขึ้นว่า จะว่าไป ข้าไม่ได้เดินทางมาไกลแสนไกล เพื่อจะมากินพวกนี้หรอกนะ จะบอกให้ว่าข้ามาทำไม ข้าน่ะต้องการครอบครองทะเลสาบแห่งนี้ และเจ้าก็สามารถช่วยข้าได้ แต่ข้ามีข้อเสนอ โดยเจ้าจะได้แต่งงานกับหญิงสาวที่เจ้ารัก และจากนั้นเจ้าจะต้องให้นางทิ้งเหรียญเทพเจ้าแห่งทะเลสาบนี้ไปเสีย มีเพียงเท่านี้ เห็นไหม ง่ายจะตาย เมื่อชายหนุ่มได้ฟังแล้วก็พลันลุกขึ้น มือของชายหนุ่มกำมีด วิ่งเข้าไปหาปีศาจพลางร้องตะโกนว่า ออกไป ออกไปจากที่นี่ ไม่งั้นข้าจะตัดหนังเจ้ามาทำพื้นรองเท้า เสียงหัวเราะของเจ้าปีศาจทำให้ร้านของเขาสั่นสะเทือนอีกครั้งหนึ่ง เจ้าคนซื่อที่น่าสงสาร เจ้าคิดหรือว่าจะฆ่าปีศาจอย่างข้าได้ คิดผิดเสียแล้วล่ะ ไม่มีอะไรจะจับข้าได้ หรือไล่ข้าทันหรอกนะ และเมื่อจบคำ มันก็กระโจนเข้าดึงมีดไปจากมือช่างทำรองเท้า โดยท่าทางที่รวดเร็วดุจสายฟ้าแลบ แล้วแทงทะลุแขนของมัน โดยไม่มีเลือดไหลออกมาแม้เพียงหยดเดียว แล้วมันก็กลืนใบมีดเหล็ก เหมือนกับที่มันกินถ่านไฟที่ลุกโชน จากนั้นมันก็ยิ้มเยาะและพูดต่อไปอีกว่า เห็นไหม เจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ไม่มีใครทำอะไรข้าได้ ข้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของโลกนี้ และใครก็ตามที่ไม่ยอมทำตามใจของข้า จะต้องถูกลงโทษ เมื่อช่างทำรองเท้าได้ยินเช่นนั้น เขาก็พูดขึ้นว่า ถ้าเจ้ายิ่งใหญ่จริงทำไมเจ้ายังต้องการข้าล่ะ เจ้าปีศาจได้ยินแล้วก็ดูเหมือนจะลำบากใจในคำถามนี้มันกลอกตาไปมาเพื่อจะได้มีเวลาคิดหาคำตอบแล้วจึงพูดขึ้นว่า อันที่จริงแล้วข้าไม่ได้ต้องการเจ้าข้าต้องการเพียงให้เจ้าได้สมหวังในสิ่งที่เป็นไปได้ยาก คิดให้ดี ข้าให้เวลาคิดอีก1 ชั่วโมงแล้วข้าจะแวะมาใหม่เพื่อจะได้รู้ว่าเจ้าจะตัดสินใจอย่างไร เมื่อมันหันหลังหายตัวไป คงเหลือแต่เมฆควันสีดำส่งกลิ่นกำมะถันที่มันปล่อยไว้ ช่างทำรองเท้ากลับมานั่งที่เดิมเอามือกุมศีรษะและเริ่มคิดไตร่ตรอง เขาคิดว่าเขาอาจจะนั่งรอให้ปีศาจกลับมาโดยไม่ได้ให้คำตอบอะไรกับมันเลยก็ได้ แต่เมื่อมองดูเหรียญที่หญิงสาวทิ้งไว้ให้ เขาก็กลับมีความกล้าขึ้นมาทันใด เมื่อดับไฟในเตาแล้วเขาจึงออกจากร้านตรงไปยังทะเลสาบ ลมพัดเย็นเอื่อยๆและไกลออกไป ดวงจันทร์ก็โผล่ออกมาตามรอยแยกของกลุ่มเมฆ ทะเลสาบสะท้อนแสงจันทร์ระยิบระยับ และในค่ำคืนนั้นก็ปราศจากหมอกควัน น้ำในทะเลสาบพลิ้วเป็นระลอกสีเงิน เมื่อชายช่างตัดรองเท้ามาถึงริมน้ำเขาก็ไม่เห็นเรือของเขาแล้วเรือลำน้อยของเขาได้หายไปพร้อมกับเรือลำอื่นๆและเขาก็รู้ได้ทันทีว่าเจ้าปีศาจเล่นไม่ซื่อกับเขาแล้ว เขาจึงได้แต่นั่งเสียอกเสียใจและคิดว่าจะไม่สามารถข้ามทะเลสาบนี้ไปได้ก่อนเที่ยงคืน ในขณะที่เขากำลังคิดและเดินย่ำเท้าไปมาบนฝั่งอย่างฉุนเฉียวพลางสาปแช่งเจ้าปีศาจ และในที่สุดเขาก็ถึงกับต้องขอร้องเทพองค์อุปถัมภ์ทะเลสาบให้มาช่วยเขาโดยไม่รู้ตัว และเทพแห่งทะเลสาบก็มาช่วยเขาโดยไม่ต้องอ้อนวอนมากมาย เมื่อเสียงคลื่นซัดน้ำได้เงียบลงแล้ว และอยู่ดีๆผิวน้ำก็จับตัวแข็งเป็นชั้นหนาๆ ชายช่างตัดรองเท้าเห็นเช่นนั้นจึงลองเหยียบดู ซึ่งในตอนนั้นเขาได้ใส่รองเท้าอย่างดีและพื้นรองเท้าก็ยังตอกเหล็กไว้เพื่อสำหรับเดินบนทางที่เป็นน้ำแข็ง เมื่อเขาเห็นว่าเดินบนน้ำได้เขาจึงถลาออกไปและวิ่งข้ามทะเลสาบไปได้ พอเขาได้ไปถึงแผ่นดินของฝั่งตรงข้ามน้ำแข็งก็ละลายหายไป พอเสียงระฆังครั้งแรกสำหรับพิธีสวดอ้อนวอนตอนเที่ยงคืนกังวานขึ้นก็กลับมีเสียงคลื่นในน้ำอีกครั้งและไม่มีข้อกังขาอื่นใดที่จะเป็นไปได้อีกแล้วเทพองค์อุปถัมภ์แห่งทะเลสาบได้บันดาลให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นสำหรับเขา ช่างทำรองเท้าไปถึงสถานที่ซึ่งขุนนางและลูกสาวแสนสวยรอเขาอยู่ เมื่อทุกคนได้ร่วมพิธีแล้วหลังจากนั้นในห้องใหญ่ของปราสาทตรงหน้าเตาผิงพวกเขาก็เข้าประจำบนโต๊ะสำหรับงานเลี้ยง ขุนนางได้เอ่ยถามช่างทำรองเท้าขึ้นว่า บอกข้าสิพ่อหนุ่มคนเก่ง จริงไหมที่ว่า เจ้ารับตัดรองเท้ามากมายให้ลูกสาวข้า ช่างทำรองเท้าสารภาพว่า จริงครับท่าน แล้วท่านขุนนางก็พูดต่อไปว่า ถ้าอย่างนั้นเจ้าจะต้องตัดรองเท้าหนังให้ข้าสักคู่นะที่ข้าใส่อยู่นี่ก็เก่าพอทนแล้ว และบทสนทนาก็ดำเนินต่อไปเป็นไปอย่างสนุกสนาน ชายหนุ่มช่างตัดรองเท้าไม่เพียงรับปากที่จะตัดรองเท้าให้ทั้งครอบครัวของท่านขุนนางเท่านั้นงานตัดรองเท้าเป็นอาชีพที่เขารักมากเขาจึงมีความคิดริเริ่มที่จะทำรองเท้าสำหรับเด็กๆในหมู่บ้าน และได้บอกสิ่งนี้แก่ท่านขุนนาง ท่านขุนนางเองก็ดีใจพร้อมที่จะสนับสนุนเขา หญิงสาวแสนสวยเมื่อได้โอกาสคุยสองต่อสองนางก็ได้ถามเขาว่า อันที่จริงใครๆก็พูดว่าท่านไม่เชื่อในเรื่องเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เหตุไฉนท่านจึงมาร่วมพิธีนี้ได้ ชายช่างตัดรองเท้าได้ยินแล้วก็ตอบกลับว่า ใช่แล้วข้าไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เลยและคิดว่าจะนำเหรียญเทพเจ้าแห่งทะเลสาบมาคืนแก่ท่านแต่ก่อนที่จะมาก็มีเหตุการณ์ประหลาดที่เหนือธรรมชาติเกิดขึ้นกับข้าทำให้ข้าต้องเปลี่ยนใจเพื่อรักษาความสงบสุขไว้ หญิงสาวประหลาดใจเล็กน้อยที่ได้ยินเช่นนั้นแต่ก็ไม่ได้ถามอะไรต่อ หลังจากงานวันนั้นความสัมพันธ์ของหญิงสาวแสนสวยและช่างตัดรองเท้าก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนทั้งสองได้แต่งงานและอยู่กินร่วมกัน ส่วนเจ้าปีศาจก็ไม่มีใครเห็นมันบนฝั่งทะเลสาบอีกเลย และมันก็ไม่กล้าย่างกรายเข้ามาที่นี่อีก เพราะทุกคนต่างได้รับการคุ้มครองจากเทพเจ้าแห่งทะเลสาบแห่งนั้น